สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน มาพบกับช่องบ่าวสิทธิ์ Channel เหมือนเดิมพี่น้อง หัวค่ำๆ ปิ้งเกลือหลาวพี่น้อง ปลานิลตัวเติบๆ เลยพี่น้อง ปิ้งเกลือ ปิ้งเกลือ ย่างเกลือพี่น้อง ชุบแป้งมันเลยพี่น้อง ขั้นตอนนี้ชุบแป้งมัน ตัวเติบพี่น้อง นี่ 3 โลได้ไหม 3 โล ถ้าเหลือ 3 โล 2-3 โล 2 โลเดียว จัง 2 โลเลยพี่น้อง ตัวเต้าตั้ม ยา หรอยหลาวพี่น้อง ฉ่ำๆ หลาวพี่น้อง เผาเกลือ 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 ถ้าเราไม่ใช้แป้งมันนั้น เกลือจะไม่ติดพี่น้อง เกลือจะหลุดหมด เราจะทาแป้งมันก่อน <coughs> ลองไปเอาเกลือมาเลย เดี๋ยวนู้นก็ไฟติดพี่น้อง เดี๋ยวไฟติดก็จัดการย่างกันเลยพี่น้อง ปลาเผาเกลือ เผาเกลือพี่น้อง จะใส่แป้งมันเลย เนี่ยโรยไปเนี่ยพี่น้อง โรยไปเนี่ย โรยแป้งมัน ละลายแป้งมันไหม แป้งมันไม่พอพี่น้อง โรย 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 แล้วก็ใส่เกลือไหม ก็ต้องให้หนาพี่น้อง เพราะปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่มากเลย ปลาเสร็จ เผาเสร็จ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง จัดฉ่ำๆ เลยพี่น้อง ฉ่ำๆ เลย เอาได้พี่น้อง ก็ไปรอไปก็ไปหลายอย่างกันพี่น้อง หลายอย่าง เนี่ยเริ่มย่างกันแล้วพี่น้อง ย่างให้ฉ่ำๆ ไปเลยพี่น้อง ให้ฉ่ำๆ ไปเลย หัวค่ำๆ แล้ว มาที่ตรงนั้นก่อนพี่น้อง ต้องพลิกให้เกลือมันแดงทั้งสองท่าก่อน เนี่ยก่อนพี่น้อง ต้องพลิกให้อันนี้ เดี๋ยวไปพลิกนู่นก็ได้ น้ำแดงเนี่ยไม่ปื้อแล้ว ปั้นเลยพี่น้อง เดี๋ยว เอาพี่น้อง คอยไปเลยละ ปลาสุกเลยพี่น้อง พอย่างนานพี่น้อง มาพี่น้องมา สุกแล้ว สุกแล้วพี่น้อง มาชิมกันเลยพี่น้อง ปลาเผาเกลือพี่น้อง เผาเกลือ เดี๋ยวตั้งนี้ก่อน ปลาเผาเกลือฉ่ำๆ เลยพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด ลูกทำให้กับเมียทำให้พี่น้อง สุดยอดเลย ชิมไปที โอ้ ร้อนพี่น้อง ตัวเต้าเติบเลย เลยเนื้อเป็นเล่มเลยพี่น้อง ร้อน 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 หรอยพี่น้อง ลองไปทำกินแลพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง ได้ปลาตัวเต้าๆ นี่เผาเกลือแล้ว ไม่ต้องแหลงไรเลยพี่น้อง เนี่ยมีข้าวเหนียวกันพี่น้อง ข้าวกันเลย ดังกรอกเลย ข้าวเลยพี่น้อง จะมีข้าวเหนียว ร้อนพี่น้อง จุ่มไม่ได้เลย ถ้าพอจุ่มร้อน ร่ามด้วยเกี่ยว ว้า ร้อน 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 ได้หกเลยพี่น้อง เป็นกับแกล้มก็ได้ กินเปล่าก็ได้ กินกับข้าวก็ได้ ได้หมดพี่น้อง เดี๋ยวเล่มๆ พี่น้อง มาแล้วพี่น้อง เกี๊ยวบ่าวสิทธิ์ พี่น้องรับชมจังหวัดไหนบ้างพี่น้อง คอมเมนต์มาเยอะๆ เลยพี่น้อง เอาพี่น้อง ไปลองทำกินแลนะพี่น้องนะ ปลาเผาเกลือพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวสิทธิ์กันพี่น้องเออ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง FC ทางแหมงเก่าพี่น้อง คอยซัพพอร์ตบ่าวสิทธิ์ คอยติดตามคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดเลยมาพี่น้อง แลคลิปหน้าบ่าวสิทธิ์หาเมนูไรมาฝากพี่ฝากน้องเล่าพี่น้องรับชมนะ คลิปนี้บ่าวสิทธิ์ขอตัวลาไปก่อน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับพี่น้อง